สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ต้นจาก Heaven Night Channel ครับ วันนี้นะครับเรามาพักเรื่องเกมไว้ก่อนนะครับ พอดีมีคนถามมานะครับว่า Wi-Fi มีปัญหาครับ คือเชื่อมต่อสัญญาณได้ แต่ว่า ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับผม ซึ่งตัวผมเองก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาเหมือนกันนะครับผม ก็ ขั้นตอนง่ายๆนะครับผมขั้นตอนแรกคือ หนึ่งให้มุ่งเป้าไปที่ตัวเราเตอร์ก่อนนะครับผม ลองปิดเราเตอร์สัก 5 นาทีนะครับผมแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังสัญญาณ Wi-Fi มันยังใช้ไม่ได้อีกนะครับ ก็ ข้อ 2 ครับ เราลอง restart เครื่องของเราเองก่อนนะครับผมว่าบางทีปัญหาอาจจะเกิดจากการใช้ข้อมูลมากจนเกินไปนะครับ จนทำให้มันใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อ 2 ยังไม่ได้ผลอีกก็ ให้มาเข้าที่หน้าตั้งค่านะครับผม จากนั้นก็ พอดีตอนนี้ของผมมันใช้ได้เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองแสดงให้ดูนะครับว่า ตั้งค่ายังไง อันนี้ผมจิ้มของ <laughs> บ้านข้างๆนะครับผม เลือกที่ตัวเลือกขั้นสูงนะครับผม สมมุติว่าของเรามันใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็มาตรง ตั้งค่า IP นะครับ แล้วจิ้มตรงที่ตั้งค่าคงที่ จากนั้นนะครับจะเห็น DNS 1 กับ DNS 2 นะครับ ให้มันเป็น 8.8.8 เหมือนผมนะครับ แล้วก็ข้างล่างให้มันเป็น 8.8 ไอ้ 8.84.4 นะครับผม เอาให้มันเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าหาก ตั้งค่าแบบนี้แล้วยังใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับ เครื่อง Samsung เหมือนผมนะครับ ก็มาตรงนี้เลยครับผม ตรงหน้าโทรศัพท์นะครับ จากนั้นก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม แล้วก็กด 0011 จากนั้นก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็กดตรงจุด 3 จุดข้างบนนะครับ จากนั้นก็จิ้มคำว่า Wi-Fi จะเห็นนะครับ ตรงที่เป็นเลข 0.0.0 อะไรนะไม่ต้องไปใส่ใจนะครับผม จะเห็นตรงคำว่าปิดนะครับ ตอนแรกๆของเราอ่ะ ถ้าเข้ามาหน้านี้แบบคนที่ไม่เคยตั้งค่านะครับ มันจะเป็นคำว่าเปิด นะครับให้เราจิ้มปิด ตอนนี้ผมจิ้มเป็นเปิดนะตอนแรกเข้ามาจะเป็นแบบนี้เป็นเปิดให้จิ้มเป็นปิดแบบนี้เลยโอเค ก็จะใช้ได้นะครับผมนี่ ผมคิดว่าภายในวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำมามันต้องใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วถ้าหากว่ามันใช้ไม่ได้ล่ะ ตรงนี้นะครับผมคิดว่า มันน่าจะอยู่ที่เมนบอร์ดแล้วล่ะครับผมเพราะว่าบางทีนะครับผมเคยเจอเครื่องใหม่เลย เพิ่งใช้แต่ว่า Wi-Fi ใช้ไม่ได้ลองทำวิธีการแบบนี้ทุกอย่างแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ ต้องส่งศูนย์นะครับผมหรือร้านซ่อมนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่แล้วจะใช้ได้นะครับผมซึ่ง คงไม่น่านะครับเพราะว่าสักพันเครื่องจะเจอแบบนั้นสักเครื่องหนึ่งนะครับก็เป็นความผิดพลาดของตัวผู้ประกอบการนะครับของคนผลิตนะฮะ โอเคครับผม ก็มีปัญหาอะไรยังไงก็ถามได้นะครับผมก็จะหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ดูนะครับเพื่อ ให้เป็นการสะดวกสบายต่อผู้ดูนะครับผม อย่างเช่นคลิปนี้ครับโอเค งั้นก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับคลิปของผมก็ ลาเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับ